มีคำแนะนำเรื่องของเส้นทางทางเลี่ยงด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถเลี่ยงไปทางไหนยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยนะคะได้เตรียมกำลังกว่า ห้าพัน นายที่คอยอำนวยอำนวยความสะดวกในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ รวมถึงแนะนำ ห้า เส้นทางเลี่ยงนะคะที่จะเดินทางไปภาคอีสานค่ะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ตรงนี้เนี่ยนะคะจะมีประชาชนจำนวนมากใช้เส้นทางมิตรภาพตั้งแต่สระบุรีไปจนถึงนครราชสีมาเพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดต่างๆในภาคอีสานค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองได้แนะนำ ห้า เส้นทางเลี่ยงที่จะไม่ต้องผ่านถนนมิตรภาพนะคะประกอบไปด้วยทางเลี่ยงที่หนึ่งก็คือเส้นทางสาย ยี่สิบเอ็ด ผ่านจังหวัดสระบุรีเข้าอำเภอม่วงค่อมแล้วก็ออกไปยังอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิค่ะตรงนี้ระยะทาง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ทางเลี่ยงที่สองคือเส้นทางสาย ยี่สิบเอ็ด ผ่านจังหวัดสระบุรีเข้าอำเภอม่วงค่อมตัดบริเวณสาย สองศูนย์ห้า แล้วก็มุ่งหน้าสู่สาย สองสองห้าหก มุ่งหน้าไปที่อำเภอท่าหลวงเข้าอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาสาย สองศูนย์หนึ่ง แล้วก็เข้าสู่อำเภอหนองบัวโคกจังหวัดชัยภูมิรวมระยะทาง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะคะ ส่วนเส้นทางเลี่ยงที่สามค่ะจากแก่งคอยสระบุรีให้ใช้ทาง หนึ่งสามแปดแปด มุ่งหน้าเข้าอำเภอวังม่วงเส้น สองสองสี่สาม แล้วก็เข้าที่อำเภอด่านขุนทดเส้น สองสองห้าหก แล้วก็ไปเข้าที่จังหวัดชัยภูมิที่เส้น สองศูนย์หนึ่ง นะคะระยะทางรวม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรค่ะ ส่วนเส้นทางเลี่ยงที่สี่ค่ะที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานั้นมุ่งหน้าเข้าอำเภอด่านขุนทดใช้เส้น สองศูนย์หนึ่ง มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอบ้านเหลื่อมค่ะเส้น สองสามแปดสี่ แล้วก็ไปออกแยกโคกศรีเข้าอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะที่เส้น สี่ศูนย์สองเก้า เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นในเส้น หนึ่งเก้า ขออภัยค่ะ สองหนึ่งเก้าเก้า ระยะทางรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรค่ะแล้วก็เส้นทางเลี่ยงที่ห้านะคะก็คืออำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีมุ่งหน้าเข้าอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกในเส้น สามสาม ค่ะเข้าจังหวัดนครนายกผ่านมายังอำเภอกบินบุรีไปเข้าจังหวัดสระแก้วมุ่งหน้าไปยังอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเส้น สามสี่แปด เข้าสู่อำเภอปะคำแล้วก็อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ระยะทาง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ